รถถัง zulfiqar สาม เป็นหนึ่งในรถถังหลักที่ล้ำหน้าที่สุด ที่ได้รับการพัฒนาแสดงให้เห็นถึงการปรับปรุงที่สำคัญในด้านอำนาจการยิงการป้องกันและความคล่องตัวรถถังรุ่นนี้ได้รับการออกแบบมาเพื่อตอบสนองความต้องการในสนามรบยุคใหม่ ถือเป็นก้าวกระโดดในด้านเทคโนโลยียานเกราะด้วยระบบวิศวกรรมที่แข็งแกร่งและระบบที่ล้ำสมัยทำให้ zulfiqar สาม เป็นกองกำลังที่น่าเกรงขามบนพื้นดิน เริ่มต้นด้วยอำนาจการยิง zulfiqar สาม มาพร้อมปืนลำกล้องเรียบขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร ที่สามารถยิงกระสุนได้หลายประเภทรวมถึงกระสุนเจาะเกราะแบบมีครีบกันกระเทือนหัวรบต่อต้านรถถังระเบิดแรงสูงและขีปนาวุธนำวิถีปืนได้รับการกันกระเทือนเพื่อความแม่นยำขณะเคลื่อนที่ทำให้มีโอกาสถูกยิงสูงแม้ ในสถานการณ์การรบที่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาระบบควบคุมการยิงขั้นสูงช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการกำหนดเป้าหมายโดยประสานรวมการถ่ายภาพความร้อนเครื่องวัดระยะด้วยเลเซอร์และคอมพิวเตอร์การยิงขีปนาวุธสำหรับการโจมตีที่แม่นยำกลไกการบรรจุกระสุนอัตโนมัติช่วยลดภาระงานของลูกเรือและเพิ่มอัตราการยิงทำให้รถถังมีความได้เปรียบอย่างชัดเจนในการโจมตี การป้องกันเป็นคุณลักษณะสำคัญของ zulfiqar สาม ซึ่งประกอบด้วยเกราะคอมโพสิตที่ผสมผสานชั้นเหล็กเซรามิก และวัสดุอื่นๆเพื่อเอาชนะกระสุนพลังงานจลน์และพลังงานเคมีเกราะปฏิกิริยาต่อวัตถุระเบิดติดตั้งไว้บนพื้นที่สำคัญช่วยเพิ่มความสามารถในการเอาตัวรอดจากประจุไฟฟ้ารูปร่างต่างๆและหัวรบคู่รถถังยังมีระบบป้องกันเชิงรุกที่ออกแบบมาเพื่อสกัดกั้นขีปนาวุธและจรวดที่เข้ามาก่อนที่จะโจมตีนอกจากนี้ระบบป้องกันนิวเคลียร์ชีวภาพและเคมียังช่วยให้ลูกเรือปลอดภัยในสภาพแวดล้อมที่มีการปนเปื้อน ความคล่องตัวเป็นอีกจุดแข็งของ zulfiqar สาม ซึ่งขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ชาร์จที่ให้กำลังประมาณ หนึ่งพันสองร้อย แรงม้าซึ่งทำให้รถถังสามารถทำความเร็วได้เกิน เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนออฟโรดระบบกันสะเทือนที่ซับซ้อนช่วยให้มีเสถียรภาพในภูมิประเทศที่ขรุขระในขณะที่ระบบไฮโดรนิวเมตช่วยให้ปรับระยะห่างจากพื้นได้อัตราส่วนกำลังต่อน้ำหนักช่วยให้เร่งความเร็วและควบคุมได้รวดเร็วซึ่งจำเป็นสำหรับทั้งการรุกและรับ zulfiqar สาม ยังมีระบบอิเล็กทรอนิกส์และการสื่อสารขั้นสูงช่วยให้ประสานงานกับหน่วยอื่นๆในสนามรบได้อย่างราบรื่นระบบการจัดการสนามรบช่วยให้แบ่งปันข้อมูลแบบเรียลไทม์ช่วยเพิ่มการรับรู้สถานการณ์ห้องลูกเรือได้รับการออกแบบตามหลักศิลปศาสตร์พร้อมจอแสดงผลและระบบควบคุมที่ทันสมัยเพื่อการทำงานที่มีประสิทธิภาพ ระบบมองเห็นตอนกลางคืนและออปติกความร้อนช่วยให้พร้อมรบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวัน ทำให้รถถังมีข้อได้เปรียบ ในสภาพทัศนวิสัยต่ำในแง่ของระยะปฏิบัติการ zulfiqar สาม สามารถครอบคลุมได้ประมาณ ห้าร้อย กิโลเมตรด้วยเชื้อเพลิงเพียงถังเดียวโดยมีตัวเลือกสำหรับถังเชื้อเพลิงภายนอกเพื่อขยายระยะทางให้ไกลขึ้นการบำรุงรักษาและการขนส่งได้รับการปรับให้เรียบง่ายขึ้นด้วยส่วนประกอบแบบแยกส่วนช่วยลดระยะเวลาหยุดทำงานและช่วยให้พร้อมใช้งานได้สูงในความขัดแย้งที่ยาวนานการออกแบบรถถังยังช่วยให้สามารถอัปเกรดในอนาคตได้ทำให้ยังคงมีความเกี่ยวข้องในขณะที่เทคโนโลยีพัฒนา Zulfiqar สาม ถือเป็นก้าวสำคัญในสงครามยานเกราะ โดยผสมผสานอำนาจการยิงการป้องกัน และความคล่องตัวเข้าไว้ด้วยกันเป็นแพลตฟอร์มที่มีประสิทธิภาพสูง ระบบขั้นสูงและการออกแบบที่แข็งแกร่ง ทำให้เป็นสินทรัพย์สำคัญสำหรับกองทัพยุคใหม่ ในขณะที่พลวัตของสนามรบยังคงพัฒนาต่อไป zulfiqar สาม ก็อยู่ในตำแหน่งที่ดีในการรับมือกับภัยคุกคามที่เกิดขึ้นใหม่